สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ dani dani soap นะคะ วันนี้ดานิก็จะเอาสาระดีๆ ความรู้ดีๆ มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ดานิจะสอนวิธีทำสารสกัดขมิ้นชันนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ก็มีผงขมิ้นนะคะ นี่เป็นผงขมิ้นนะคะ แล้วก็แอลกอฮอล์นะคะ 2 อย่างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำได้เลยค่ะ ค่ะ เรามาดูวิธีการทำสารสกัดขมิ้นชันกันนะคะ ขั้นตอนแรกเทผงขมิ้นลงไปเลยค่ะ นะคะ แล้วก็เทแอลกอฮอล์ลงไป คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ คนส่วนผสมให้ละลายนะคะ ให้ผงขมิ้นละลายนะคะ แล้วก็วางทิ้งไว้สัก1วัน พรุ่งนี้เรามาดูกันค่ะว่า พอเป็นสารสกัดแล้วทำอย่างไรนะคะ เอาไปใช้อย่างไรนะคะ ขมิ้นชันอย่างที่เรารู้นะคะว่ามีสาร ต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยในการฆ่าเชื้อลดสิวนะคะ ลดผดผื่นคันนะคะ เหมาะสำหรับการทำสบู่ นะคะ หรือว่าเอาไปทำ พวกซีรั่ม เซรั่ม โทนเนอร์ อะไรพวกนี้นะคะ สารสกัด เทละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เก็บ ปิดฝานะคะ แล้วก็ทิ้งไว้นะคะ แค่นี้ เสร็จแล้วค่ะ สารสกัด เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่งนะคะ อย่าลืมนะคะ ทำสบู่ง่ายๆ สบายๆ ได้ที่บ้านนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระดีๆ ที่ดานิจะเอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ดานิผลิตผลงานออกมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ ได้ชมได้เอาไปทำที่บ้านแบบง่ายๆ สบายๆ เช่นนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ติดตามได้ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ